หนักได้อีกนิดจะดูดีเหมือนก่อน เรียกว่านานๆจะมีรูปจุ๋ยวรัทยาโชว์ความสดใสคู่น้องพีเจ ลูกชายสุดที่รัก แต่งานนี้ก็เจอทักแรง บอกต้องลดน้ำหนักอีกจะดูดีเหมือนก่อน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่มือใหม่ที่ทุ่มเทดูแลลูกชายแบบ full time เลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาวจุ๋ยวรัทยานินคูหา ที่ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้คุณแม่คนสวยขยันเสิร์ฟความน่ารักของน้องพีเจลูกชายวัยสามเดือน ให้แฟนๆได้ตามกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมอยู่ต่อเนื่องเลยก็ว่าได้ และล่าสุดจุ๋ยวรัทยาก็เสิร์ฟความสดใส คู่ลูกชายสุดที่รักน้องพีเจ ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแปะแคปชั่นบอก Morning ครับทุกคนนานๆจะมีรูปกับเขาบ้าง ซึ่งหลังจากที่คุณแม่ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวความน่ารักน่าเอ็นดูน่าชังของน้องพีเจกันยกใหญ่ บอกน่ารักเหมือนทั้งคุณพ่อเหมือนทั้งคุณแม่เลย บางก็บอกช่างเป็นพรอะไรอย่างนี้สวยงามมากแม่และลูกชายรัก บางก็บอก อ่าน่ารักจังครับเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลยเนอะเอ็นดูแก้ม นั่นแก้มนั่นขาหน้าหมันเขี้ยวมาก แต่ก็ไม่วายมีอีกคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาทักแรงบอก จุ๋ยต้องลดน้ำหนักอีกนิดจะดูดีเหมือนแต่ก่อน ก็มี เอฟ ซี แฟนคลับออกโรงมาโต้ตอบกลับแทนจุ๋ยวรัทยาบอกว่าเขายังต้องให้นมน้องอยู่ไหมคะ เดี๋ยวเขาก็ลดค่ะ งานนี้อีกหลากหลายคอมเมนต์ต่างแห่ชื่นชมความน่ารักของน้องพีเจกันยกใหญ่เลยทีเดียวล่ะค่ะ